สบายดีพี่น้องสุผู้ชนเนาะมื้อนี้ถือว่ามาพบมาพ้อกับช่องบ่าวคำไว้ได้มื้อนี้เสี่ยวมึงพากูมาไสนี่
อ่า สบายดีพี่น้องคำแสงมาหน้าเนาะมื้อนี้พากันมาพี่น้องเนาะ
มาอีกแล้ว
กับน้องรัดคำไหวคำ
เออ
สบายดีพี่น้อง
แสงเนาะส่วนใหญ่บ่ได้มาเนาะ
ยายสิริน่ะอันนั้นเด้อทุกคนเพิ่นบ่สบายแหน่แล้วก็เลยว่ามื้อนี้สิมาเอาตุ๊กตาเมือฝากเพิ่นหั้นนะ
เออ
จั่งซั้นนะเสี่ยว
กะคือสิได้ยินแหละปงปังปงปังปงปังพี่น้องบ่แม่นเสียงปืนพี่น้องเนาะ
เพื่อในเด้อเพื่อในเด้อ
เออมื้อนี้เรามาเล่น
เสียงปงเป้า
แคมป์ของเออแม่น โอท็อปเนาะทุกคนเนาะเราบ่ได้ไปอั่น
อูท็อปกลางเมืองกลางเมืองเนาะ
เออเราบ่ได้ไปแคมป์ของทุกคน
ไปไปเดี๋ยว
ไปเออไปเนาะจักหน่อยไปเนาะ
ต่อเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาสิพาคำไหวไปแคมป์ของนำเพราะว่าแคมป์ของคนสิหลายพี่น้อง
เออ ยายสิริบ่ได้อยู่ผู้เดียวเด้อทุกคนมีอ่า
มีหมออยู่
คำศรีแล้วก็
น้องน้ำเพชร
เอ่อหมู่อยู่เรือนแหน่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราสิไปลองซัดเบิ่งเนาะทุกคนเพราะว่ามี
เป้าหมายก็คือ
เป้าหมายคืออิหยัง
ตุ๊กตาบ่หรือน้ำ
เอออิหยังก็แล้วแต่มื้อนี้เรากินเต็มโลดนะเสี่ยว
เบิ่ง เบิ่ง เปิดรถเบิ่งหาเอาถุงยางให้แหน่เอา
เพราะว่า
อิหยัง
<laughs> กระแจนำมึงเพราะว่า
ใส่ เอาเอาถุงยาง
อันนั้นเนาะทุกคน
น้ำขอ
ใส่น่ะ
มี
ก็ได้
โอ้ใส่นั่นบ่
พ่ออยู่ทางอั่นอิหยังเกาหลีเพิ่นว่าเวลาซัดมุกเป้าน่ะให้ยืนเสลียงทุกคนเพราะเราเว้าแรงย้านย้านเจ้าของร้านได้ยินเราสิลองใช้สูตรตัวนั้นลองเบิ่งนะทุกคนคัน
เนาะ มันต้องมันต้องแตกมันถูกอยู่เบิดถูกเบิดเออ
ไปย่างบ่แล้วก็ย่างได้ไหม
หาดใดนี่วะนี่นะ
ร้านนี้ครับร้านร้านแรก
อืม
ตอนนี้เรามีงบเท่าใด
เก้าพัน
มี
สองหมื่น
มีงบมีงบซาวพันทุกคนให้คำให้เสี่ยวคำแสงลองก่อนเนาะ
ตัวสิลงเงินให้เอาบ่
เออซัดโลด
เออก็ตัวสิลงเงินให้เอา
ตัวนี้สามลูกห้าพันเนาะทุกคนเออได้อันนี้นำบ่นี่
ได้หนึ่ง
คันเราซื้อนี่ก็สิบห้า
ตัวนี้เด้
หาพันนั่นนี่เอาตัวนี้ก็ได้สอง
โอ้ห้าพัน
แล้วก็เอาซัมเมอร์ได้หนึ่ง
เห็นน้องรัฐให้มันเห็นปุงเป่านำติเออมันยืนอยู่พี่บ่
แล้วบ่พอ
มาเบิ่งฝีมือ
มันต้องปีนขางนะ
เออฝีมือของคำแสงเนาะทุกคนเนาะ
สุดท้ายสูงรวบหัน
โอ้ลูกเดียวก็ไปซ้ำโอ้ย
โอ้หรือว่าสิบ่แตกบ่ลูกเบิ่งมาเบิ่งคำไว้เด้อทุกคน
มันบ่ถึงยามันต่ำใหม่ลูกแรกก็ต่ำใหม่
ให้เขาถือปุ๊บปั๊บมันก็ถือกันแล้วนี
เอ๊เห็นบ่ต่างแล้วนะ
่
เอาเลียนเลยเลียนเลยจ้ะ
โอ้
อ้าย
เอามาแล้วก็ยังหัว
โอ้ไปหาอื่นเนาะทุกคนเอาเบิดเลยสิบพัน
ใส่ใส่สูตรก่อนพี่น้องใส่สูตร
เอาไปลองงานอื่นก่อน สงสัยหานนี่สิประมาณแหละ พอแล้ว
ไปทางนั้นบ่
ไปคนมาทาง ทางนี้ได้ไหม
ทางนั้นก็มีสัตว์คือกัน
ดูพี่ครับมาเบิกผิด คนกับโบราณนะทุกคน
แม่นเขาไปแคมป์ของเบิด
คนน่ะคนน่ะเขาจะอยู่แคมป์ของเนาะ
เออ
แคมป์ของนี่สิหลาย เดี๋ยวสิพาไปแคมป์ของเนาะ ตอนนี้ก็มา
อืม
นี่ลองลองหานนี้เนาะ เพราะว่า เบิดไปแล้วสิบพัน
สามหาพัน
<laughs> เบาซ้ำหน่อยฮะ
หาพัน
มันคือไก่ มันคือซานเฟย นะสิลองเบิ่ง
อือหือ
มันจะเกินนะ มันจะเกินนี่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 จับได้นี่นี่นี่
โอ้ ย
เอาเอาเบิ่งเอาเบิ่งลองเบิ่ง
ถือใหม่เนาะซองนี่เนาะไม่ถือใหม่
เฮ้ยมันก็ถึกหน่อยเด้อ
ผมเป่าอันบักใหญ่หนึ่ง
นี่
เออเสดียงเอ้าคือว่านั่นแหละ
เบิดไปแล้วห้าพันเนาะเอาสิเอาสิบพันก็พอ เพราะว่า งบมันบ่หลาย เอาเลยไหม
บอกกำลัง
ยังยัง ยังห้าพัน
เอาไหม
เดี๋ยวเราจะ ไปถูกหาดแล้วเนาะจนกว่า <laughs> จนกว่าสิได้ จะได้แสง เอาอย่างซี่เนาะ
เอาแล้วแม่อยากกินน้ำมะพร้าวได้นี่
มึงซองกูหนึ่งเนาะ
เออ คันกูสัตว์แตกนี่มึงต้องสัตว์แตกนะ
เออกูมักตามน้ำอยู่แล้ว
เออ
สบาย
เบิ่งกูก่อนกูก่อน
อย่านี่เลย กูบ่ห้านดอกเฮ้ย
สองเลยนะทุกคนลูกที่สามนี่แบบว่า มันมันมักสิบ่ถึกหรอกเนาะ
ฮะเด้ ไปเมื่อ
ว่าแล้วไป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  เดี๋ยวคำแสงเพิ่นจะอัน มา ตัดอยู่แคมคลองแคมคลองต่อเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าคนตอนนี้ก็เริ่มเบิดแล้ว เอาเชียวเฮ็ด เฮ็ดดู
จ่ายเบิดเด้ยาก็สี่สิบแล้วอันนั้นก็
เบิ่งจังห้าพันสิบพัน
เอาซื้อบ่ เจ้ากันเนาะ
อันนี้มาคำ
<laughs> ออกบ้านดึก อ้าวหนึ่ง
สองเลยได้
สองแล้วบ่
เออ
เอ้า
เดี๋ยวที่สามได้นี่ไหน
บาทที่สาม เออนี่แล้ว
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เบิ่งอ้ายนี่เป็นตัวอย่างครับ
ได้กินยังวะ ได้บ่เป๊ปซี่นี่ ได้เนาะ
อ่าคนละสามลูก ตัวยุ่นหกลูกบ่เดียวเลยบ่
<laughs> อืม
ยื้อเอาอะไรที่น่ะ
บัดนมหันไหลเป็นแพ็คโลดบ่
กินยังไงล่ะ
สิมาโยนอ่ะลงยังเกินเหรอ
ขนาดซื้อเลขหกนี่ได้แพ็คหนึ่งบ่ เออได้อันคุ้ม
เออ เออ
พูดแล้ว
เอาต้องเอาเลขยังเลยยังแพงกันหมดเลยนี่
เอาเอ็มร้อย
เอาเลขช่องเชียว
ฮะ
เบียร์
ฮะ
เลขช่อง
เลขสองบ่แพงกันหมดบ่เบียร์น่ะ ไม่ใช่เลขสองไปอยู่ใช้บ่มี
ซูซีกับน้ำซูซีกับหนึ่ง
ไม่ใช่
ใส่
มีตัวเดียวบ่เลขสองน่ะไม่ใช่เลย
เออหันหันหันเทิงเด็กสิ
เออนี่บ่
<laughs>
ว้าขนาดไก่ชนิดที่เขาหรือบ่โอ้มันเขา
ขนาดไก่ยังบอกเขา เออเลขช่องประตูเดียวเนาะเป็นเลขห้าเลขสิบคือว่าไล่
มีสปริง
ต้องเอาเลขหนึ่งเนาะใช้เลขหนึ่งอยู่
เลขหนึ่งก็คือน้ำ น้ำตา ว้ายเกือบลงเลขสิบ
เลขสอง
บ่แม่น <laughs> ค่อยๆ
อยากกินเบียร์ทุกคนซื้อเอามันบ่แซ่บเนาะ
เก้าใช่
อ้ายเลข เก้าหรือเลขแปด
เก้าขนมบ่
นม
อืมเปลี่ยนเป็นมาม่าบ่ได้
กลุ่มรายงานนี่บ่คำแซง นี่เห็นบ่
หก
<laughs> เออหก
หกยังเชียว
ในนุ่ม
แม่นบ่
เอาหนึ่งเลยเลยกระตา
เออลิ้นแม่งนี่สิได้กินกลัวบ่
เออ สิบโอ้ย
เจ็บ
แดง เขาอยู่ใส่เลขเก่ามันสิไปมันสิซื้อไปเลขสองเด้อแต่เบิ่งเด้อ
อ้ายเด็กค่ะ
หา
แล้วปลากระป๋อง
โอ้ พอดีเนาะบ่ทันกินข้าวซ้ำ
พอดีต้มส้มเนาะ
โอ
เออพอดีเลย้หิวเข่าพอดี
ต้มส้มเฮาต้องได้ซื้อข้าวอีกแม่นบ่ <laughs> โอ้
หก
เด็กหก
หกอีแหละนุ่มช่องปอง
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
นุ่มช่อง
เด้อมาไล่เบิ่งเอาสรุปเรื่องใดเอาเบิดเท่าใดสิบพัน
สิบพันปลากระป๋องก็แปดแหละ
นมแพ็คหนึ่งเนาะ ปองหนึ่ง
<laughs>
อืมคือสิรูปอันนี้เท่าไรนี่
ห้าพัน
แปดพัน
บ้านเนาะ
แปดรูปบ่นี่
ตัวนี้เด้
อันนี้ก็สองพัน บ่
ก็หกเนาะสองอัน
บ้านจะคือขายสองพันเถา
นี่สิบพันได้จำนี่เนาะค่ากลัวบริษัทปุงเป่าได้ทุกคน
<laughs> ฉันเลยว่าเนาะ เออ
เออได้สอง เออ
กำไรสองสามพัน
เอาใส่ถุงไหม เดี๋ยวมาอยู่นั่นนี่อีกบ่
เออเยอะอีก ได้อีบ่
อันตรายยมสาว
สามใบห้า
ตามใบฮะ
บ่ซื้อได้เนาะเว้ยเนาะเอาไปมา
<laughs> เออนะแฮงบ่มีกระทุงใส่ถ้วย
คนละอย่างเลยพวกมึงเหรอ
สามพันห้า
มาเสียวแจ่มนะ
เออปุ่นส่วน หาพันเนาะสามอัน เอายังเลย เบี้ยใช่ไหมอยู่ใกล้แต่ยังมาใกล้ๆบ่ได้ป่ะ
ใส่ให้เบียร์
นี่นี่
โอ้
โอ้สำเนียงก็
อันนั้นวานนี่ให้มันไถกัน
อันยาก็เสียเอาให้
โอ้ขี้หมูใหญ่เลยมอนี่อย่าพาเบิ่งอ้ายมึงนี่
มันมันงมจักใส่ก็บ่ได้เอ้า
ต้องเข้าเรียบร้อยกูกลับเบิ่ง
นี่เบิ่งนี่
เออเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ยังบ่จื้อ เอาแม่บ่ได้เอาตัวนั้นได้ถูก
เออ
เออ
<laughs>
จะจับจะซื้อ
โอ้ยกาย
สมมุติมันตะเขามันตะเขาเกือบแล้วนี่แน่เนาะ
กรึบไปแล้วเออ
โอ้พอดีแล้วเนาะ
อืม
มันก็มีคนได้อยู่บ่
โอ้จนสิเบิดเครื่อง
บ่
เออ
พวกจะบ่แม่นติซั่น
ตรงนู้นนะนี่
มันบ่แม่นจับนั่นน่ะมันบ่แม่น
ไหนสันเลย อ่าตกใจละสิ
โอ้ หยอกหยอกกันนะเลย แต่ตาเราอีใส่
โอ้ย มันต้องเที่ยงเลย
จ่ายหาพันเอายุ่นนั่นนี่คักกว่าเด้
เออเอามาโยนซั่น
ยุ่นอันนี้คักกว่าเด้
มันจะสิได้กินเอาในที่ของจ้ะนั่นน่ะ ได้ได้เริ่มบ่น่ะ
ไปยุ่นบ่
เอาอยู่
ต่อทุนก่อนน่าจะไปยุ่น
เออต่อทุนก่อน
นี่นะไอ้ตัดอันนี้นะ
ตัวเบื้องนี่สิบ่อันนี้กว่า
นี่สิบพัน เต่า
กินก่อนแล้วนะ
โอ้ยเอาพันหนึ่งนะเฮ้ย
<laughs> เอาไหมเอาไหม
เป็นตาหน่าย เป็นตาหน่าย
อันมันจะถือมันก็ถือเรื่องไง
เออ สีเหลือง ว้ายเกือบปู
มึงใส่เต่ามึงหล่นเรื่อง
เออ
ว่าเขาบ่ได้แล้วนะ
เอาบอกอะไร
เอา
ใส่สีฟ้า
เอาใส่ป้าใส่ป้า
โอ้ใส่สามพันพุ่นบ่
ป้ามันก็สีฟ้าเนี่ยเห็นบ่
เอาหนึ่งสองสาม
เอ้
โอ้ยยังว่
ร้อย
ย
า สองต่อหก
ช่อง
ต่อ
พัน
พันเชียว
หกพันได้หกพัน
นี่ วัน มาแล้ว
บ่แล้วกลัวแล้วพันหนึ่งเลยเท่าไหร่
เอาหกพันสองโต
ตัวละพัน
เอาโต๊ะละพันบ่ถึงป้า
เออ
ตัวพอลงพันหนึ่งจะได้เท่าไร
แล้วก็ได้
ใช้แต่แล้วมันนี่เด้จะลงสามพันก็ได้หกพันได้ป้าสองโต๊ะ
สามสามเก้า สองโตก็ได้หกพันมี
อย่างรู้แท้
มามาจิสันดิ
อืม
มาแล้ว
ต่อบ่
มันเองนี่
เอาม้วนเองบ่เอาแม่ถามม้วนไหม อันเด
ลองยังลองยัง เสียอะไรหกพันเนาะ
อันเดจากอันเขา
กูเสียเออกูเสียมันเองก่อนเนาะ
แพงมาถือแล้วมึงเสียเงินได้เสียว
แล้วบอกนี่ออก ลองยัง
แพงมาถือมึงเสียได้ดิ
ลองเต้า
สีนี่สองพันได้สิบพันเด้อ สีเหลืองสีแดงสีฟ้านี่สองพันได้สิบพันเออบอกพี่น้องสิว่าหยัง
เออ
แต่ว่า ต้องหยัง
ตามมึงก็ลงตามมึงนี่น่ะ โอ้ยฉันมาอยู่ไกล
กับปูเด้อตัวหนึงู
กะป
ตามมันเย็ดลงมาสิเออโป๊ะโป๊ะมาเนาะ
สีฟ้าหั่นไอ้ไว้
นั่งค่ะ
เต้าไอ้นั่นนี่นะบ้าเต้า
ต่อ <laughs>
สี่พัน อ่า
แม่จะสีแดง
สีแดงสองพันเนี่ยสิบพันห้าพันเนี่ยเศร้าห้า
แท่งใส่เด็กโซ่
หนึ่งบาทสองบาทเปล่าเด้อ สองบาทเปล่าแม่กินเบิด
อะไรนี่บัตรตามนี่ดิ
เออ
ฮะ
บัตรเด็กนี่ดิ
ก็เสียป่ะ
เสียบจะทัดมาเป็นเดี๋ยวจะจ้ามันตีเนี่ยจะเห็นได้สิมันปีดตีซับ
ต้องจับได้สิป่ะ
เออ
เออ
อ้าวเนาะทุกคนก็สิประมาณนี้แหละเนาะไปหลินแคมคองเนาะทุกคนไปสัตว์ปุ้งเป่าว่าสิเอาปุ้งเป่าเออว่าสิเอาอันการ์ตูนเมื่อให้เมียเนาะทุกคน <laughs> ก็บ่ได้การ์ตูนพ่อโตพี่น้องเอ้ยว่าสิมานบ่มานสำเนาะทุกคนเนาะก็มาสัตว์เลขเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวคำไว้ในเด้อทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวคำไว้นะพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องบ๊ายบายไปมื้อนี้ก็ บ่มานจ้อยพี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย